สวัสดีค่ะ ช่องคุณกอเพชรไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ วันนี้คุณกอเพชรก็จะได้ไปส่ง พัสดุเป็นไม้เท้าให้กับสะพานบุญอีกรอบแล้วนะคะ ของวันจันทร์ที่ 19 กันยายนค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามดูนะคะ ว่าส่งที่ไหนจำนวนเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ส่งที่ไหนคะ
สำหรับวันนี้เป็นรอบที่ 5 ของเดือนกันยายน
ค่ะ
ส่งไปที่ วิทยาอิเล็กทริกเซ็นเตอร์เป็นชุดที่ 2 แต่ว่าเที่ยวนี้ส่งไป 22 ชิ้น
ค่ะ
ส่งไปรอบแรกแล้ว 18 ชิ้น
อันนี้ที่จังหวัดอะไรนะคะ อีกครั้ง
นครพนมครับ
อ๋อค่ะกล่องใหญ่มาก
นี่
นี่ค่ะ
ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยบรรจุมา
<laughs> ใช่ค่ะ นี่นะคะต้องขอบคุณทางวิทยา
วิทยาอิเล็กทริกเซ็นเตอร์
อิเล็กทริกนะคะ ที่ร่วมทำความดีนะคะ ช่วย
3 เดือนแล้ว
เป็นสะพานบุญต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะคะ แจกจ่ายให้แก่ภาคอีสานนะคะ
แล้วก็
นั้นก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นสะพานบุญนะคะ ติดต่อมาได้ที่
เพจไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีหรือว่าช่อง YouTube ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรี หรือช่องส่วนตัวผมช่องกอเพชร Channel ครับ
ค่ะ ถ้าใคร ช่วยร่วมทำบุญสนับสนุนก็ได้นะคะ ติดต่อมาที่เดียวกันนะคะ
ครับผม
ร่วมทำความดีกันนะคะ ให้เท่ากับได้นะคะ เรียนเชิญนะคะ เป็นสะพานบุญด้วยกันทำดีด้วยกันนะคะ ให้เท่ากับได้นะคะ
ไปกันครับ
ไปดีๆนะ ค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนะคะ1ไลค์1แชร์เท่ากับ1บุญนะคะ ให้เท่ากับได้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องคุณกอเพชรไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ วันนี้ก็มีส่งพัสดุให้กับสะพานบุญอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาสอบถามดูนะคะ ว่าส่งไปที่ไหนจำนวนเท่าไหร่ กล่องใหญ่มากเลยค่ะ ดู สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้
สำหรับ เที่ยวนี้เป็นรอบที่ 6 ของเดือนกันยายน เป็น ชุดสุดท้ายที่จะส่งไปให้ ทาง วิทยาอิเล็กทริกเซ็นเตอร์ ครบยอด 60 ชิ้นแล้วครับ
60 ชิ้นนะคะ
ครับผม
ก็ เหมือนเดิมนะคะ ก็ส่งไปรษณีย์
ใช่ครับกล่องนี้ 20 ครับ
เหมือนเดิม กล่องนี้ 20 ชิ้น
ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ปกติเราส่งสูงสุดเท่าไหร่นะ กล่องหนึ่งกี่ชิ้นนะ
10 ครับ
10 ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 20
ก็ต้องปรับขนาดกล่องให้ใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่าขนส่งเพิ่มไหมคะ
ก็ไม่พูดดีกว่าครับ
<laughs> ก็นี่ค่ะ กล่อง อันนี้กล่องคือจริงๆกล่องเขาไม่ได้มาแบบนี้นะคะ พอดีคุณกอเพชรเขา
มาขยายขึ้นครับ
มาขยายขึ้นแล้วก็ดัดแปลงขึ้นใหม่นะคะ เพื่อให้ได้ตามจำนวน ครั้งละ 20 ชิ้นเนาะ กัน
โอเคไปกันดีกว่าครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ต้องขอบคุณทางห้างวิทยาอิเล็กทริกด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญต่อเนื่องมา 2-3 เดือนได้แล้วไหม ประมาณนี้ค่ะ อุ้ยเหมือนจะหลุดเลยนะป๋า ไปดีๆนะ ตรงข้างหน้าเหมือนจะแตกออกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรได้ ไปกันครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง นะคะ 1 ไลค์ 1 แชร์เท่ากับ 1 บุญค่ะ ให้เท่ากับได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ